อืม นี่คือน้ำที่เรามาเดินเล่น โอ้
เกีย
โลกใหม่
ตัง ตัง
โอ้เรามาโลกใหม่น้องกัน
ตัง ตังตัง
<laughs> ตัวพี่รุ้มีควันไหม
นี่
ใช่ไหม
จ้ะ
ถ่ายดิลองถ่ายดิ รู้จักลูฟี่เกียร์สี่ไหม มีควันนะ
ไม่
ใช่ไหมควันออกจากตัวพี่รุ้เหรอ
เออ ได้
โอ้โห ถึงแล้ว หนาวไหม หายเนอะ
ไปด้วย กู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 
ทางนี้เลย อันนี้ ไม่ติดเลย
ถ่ายลงยูทูบ
หนาวไหมล่ะ ไม่หนาวเลย
หนาวเลย
เอ้ย ไม่หนาวก็ไป
เออ อ่ะ อืม
พาเด็กๆมาดูน้ำปัว
มาเร็ว กันออกช่องไหมกัน ทำไมน้องกันชอบไปน้ำปัว
เปรี้ยวอ่ะ มันสวยดีอ่ะ
สวยเหรอ อืมบอกแล้วน้องไปไหนไปน้ำปัว
น้ำบัวครับ
โอ้ยรถเป็น
มีของมีของมีของเก่าให้อีกแล้ว
รถเป็นน้ำเลยอะ
ฮะดูควันนะ
ควันออกปากเหรอ
โอ้โห
ไอ้ควันออกปากจริงเว้ยของแท้
ไม่น่าเชื่อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยหนาวเลยพี่รุดอะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยหนาวเลยครับ
มันเป็นอยากเชีย มันเปิดเชีย
อุ้ย เดี๋ยวไปฉีดตรงนู้นให้ควันมันออก เอ่อดู ภาพนะครับ
ว้าว
โอ้ my god
โอ้ ว้าว้
โอ Silent Hill <laughs> เหมือนป่าร้างไหม เหมือนในหนังผีไหม
ไม่มองไม่ค่อยเห็นต้นไม้เลยตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
มันจางๆอ่ะ ตรงนั้นด้วยไม่แทบจะไม่เห็นเลยอ่ะมันจาง ตู้ตู้
อ่าถึงที่ฉี่แล้ว
ที่ฉี่ฟันขโมง
ที่ฉี่ฟันสมงไปเร็วตรงนู้น ฟันสมง ควันออกไหม ไม่ออกวันนี้ไม่ออก วันนี้ฉี่กาก พี่รุปวดฉี่เหมือนกัน ไม่ต้องมาถ่ายใกล้ถ่ายไกลๆนะ เดี๋ยวเห็นกระเจียว ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะ
สิบสองสิบสาม
ใช่เหรอ ไม่หนาวขนาดนั้นหรอก ถ้าหนาวคือต้องใส่เสื้อกันหนาวแหละ
แต่ทำไมมันหมอกมันถึงขึ้นแบบนี้
โอ้ยอย่าผลักสิ <laughs> โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
เฮ้ย มีรถไทยเลย <laughs>
มองไม่เห็นอะไรเลย ดูดิมันเป็นหมอกอะไม่รู้ในกล้องเห็นปะ อืม นี่คือน้ำที่เรามาเดินเล่น เราจะลงไปไหม
ลงไปเลย
ทำใจก่อน เป็นไร น้องกันอยากลง
ไป
อยากลงไหม
รถไปก่อนได้ไหมถึงจะลงมันจะลงตาม กันกันไม่กล้า
อืม เย็นมากเลย เพิ่งผสมพันธุ์กันเหรอ
ผสมพันธุ์กันอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ ผสมพันธุ์อยู่ เป้าตั้งเป้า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 ปี
อยากลงไปจังเลย
ปีอะเป้าปะปุยปุยปี
โอ้ มีสะพาน มาเร็ว ค่อยๆมา มีเสียงน้ำด้วย แล้วก็มีสะพานด้วย
สะพานเข้าไปตรงหินเหรอ
ใช่ มาดู น้องกันมาเร็ว มา ตามพี่รุจมา ค่อยๆตามมานะ
มีบันไดด้วย
เออ เป็นบันไดเลย อ๋อ โอเค โอเค นี่นี่นี่ทางนี้ ทางนี้ได้ โอ้ ตรงนี้มีน้ำเล็กๆอยู่ โอ้
ป่าดงดิบ
ข้ามสะพานมานะ ค่อยๆข้ามมา
มันคือป่าดงดิบ
ป่าดงดิบชื้น อู้ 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 อย่างนี้นี่เอง อู้ อู้ โอ้โห โอ้
เกีย นี่จะตัง
โลกใหม่
ตัง ตัง
อู้เรามาโลกใหม่น้องกัน
ตัง ตังตัง
<coughs>
ตังตังถึงแล้ว
อืม
อันนี้ก็ตัง อืมอืม
อืม <coughs> อย่างนี้ค่อยน่าเดินหน่อยเนาะ โอ้ สวยมากเลยทุกคน
เดินอยู่นะ
เออ เดี๋ยวเราเอาชีวิตรอดที่นี่ไหม ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่รู้ก็กลับเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวกลับแล้วครับ
เด็กที่
โอ้โห
ปฏิบัติ
น้ำไหลแรงนะ ระวังนะครับ
เป็นสอง เธอทางเมบุเด
โอ้น้ำไหลแรงมากเลย มีขยะด้วย น่าจะลอยมากับน้ำ
นี่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันขาวไปหมดเลยตอนนี้ น้ำจะไปสองทางเนาะ น้ำจะไปทางนู้นหนึ่ง แล้วก็โค้งมาทางนี้หนึ่ง ทางนี้จะแรงกว่า
ถ้าเข้าตรงนี้ไปมันเป็นดักป่าตรงนี้
ทางลงดิบเหรอ วันหลังเราเอาเรือมาไหม น้ำใสแต่ว่า วิวไม่ใสเลยมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ขาวไปหมดเลย
บุกี่หยัง แต่นี่ก็ตังตัง ตังตัง
น้องการลองเป่าใส่กล้องด้วย
ไม่แล้ว
อืม อันนี้เป็นหนึ่งเคล็ดลับที่จะทำให้เราใจเย็นเวลาเราทำอะไรนะครับ เออ ก็คือ แช่น้ำเย็น
พี่รุดหัวผ่านหมอกผ่านหัวพี่รุด
จริงเหรอ
ใช่ เมื่อกี้หมอกผ่านหัวพี่รุดไปเต็มเต็มเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
เย็นไหม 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 อืมงั้นเดินมาก่อนเออ โอ้ <coughs>
ไปเหรอ
โอ้ย ตรงนี้เดินไม่ได้หรอก น้ำแรง น้ำแรง น้ำแรง
แค่ตรงแค่นี้ก็จะล้มแล้วเนี่ยพี่รุด
ใช่ใช่ น้ำแรงไป เดินไม่ได้
แค่ตรงนี้น้ำกันเดินก็จะล้มแล้วอ่ะล้มล้มแบบขกคาน
อืม
นอนอยากนั่งมั่งอ่ะพี่รุด
เอาเอาลองเอา
เอ๊
อยากนั่งก็เอาเอา
เอ๊ เอาเลยนะ
เอาซิจะทำอะไรก็ทำ เป็นไง
เย็นเย็นเย็น
เย็นเหรอ เย็นไหม
มาแช่กับมันกัน
โอ้แต่วิวสวยมากเลย
สบายน่าดูเลยอ่ะ
อืม ก็เป็นวันว่างๆเวลา เวลาเรามาเที่ยวที่นี่เนาะเราจะชอบมาที่นี่ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อืมโอ้ยผมหนาวละ โอ้สั่นเลย เช็ดตัวก่อน
อะไรเข้ากระจูไหมอ่ะ
<laughs>
เออ
น้องกัน ลองเอาควันออกปากแล้ว เฮ้ยออกอยู่นะ ออกไหมพี่ลือออกไหม
เริ่มจะไม่ออกแล้วอะแต่ก็ออกอยู่แหละ
เนาะ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นละสวยจัง ควันออกจากตัวเราเนี่ยเห็นไหม
ไหน
เออตอนนี้ควันออกจากตัวพี่รุธใช่ไหม ตัวพี่รุธมีควันไหม
นี่
ใช่ไหม
จ้ะ
ถ่ายดิลองถ่ายดิ รู้จักลูฟี่เกียร์สี่ไหม มีควันนะ
ไม่
ใช่ไหมควันออกจากตัวพี่รุธเหรอ
เออ ได้
โอ้โห โอ้
เออ
เกียร์สี่เกียร์สี่
เดี๋ยวสิทำไมไม่ผมดำอ่ะมันต้องผมขาวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่ลูฟี่ไง อันนี้ลูรุตไง
ดูรุดบอกฟุต
ลูรุตบอกฟูดโอ้ควันออกหลังเลยควันออกหลัง ว้าว
<laughs> ควันออกตูด
ควันออกตูดด้วยเหรอโอ้ควันออกตูด
ตัวพี่รุดมีควันออกมาจากกระจูด้วย
ใช่เหรอมีควันออกจากกระจูด้วยเหรอ
มีควันออกตูดด้วย
ควันออกตูดเลยอ่ะอย่างตึง ไอ้พี่รุธไป ไปแช่น้ำอีกรอบพี่รุธไปแล้วนะ
อย่างโหดเลยอ่ะพี่รุดอ่ะ
อืมเกียร์สี่ โอ้ น้ำไวประมาณนั่งเรือ
มันออกใหม่
อืม
เอาไปลาบทำกินกับข้าวเหนียว
อ๋อ
อย่างมันจืด ยังไม่กลับกรุงเทพเลยลูก
กลับวันนี้ครับเก้าโมง
มากับใครเนี่ย
เอ่อมากับ
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
ไป
ไม่รู้รอด้วยจับมือ
อ่ะน้องกันขึ้นไปก่อนไหม อ่ะพี่รุดขึ้นก่อนนะ พี่รุดลืมยาดมนะถือให้หน่อย ถือให้หน่อยพี่รุดไปเอายาดมก่อน
ต้นขาไปลงไปเอา
ลงไปด้วยเหรอ น่าอยู่ตรงนั้นนะหยิบให้หน่อย
เดี๋ยว
เออของพี่รุด เร็วหนาวแล้วเดี๋ยวไปล้างตัวเดี๋ยวไม่สบายกันไป ไปเร็ว เออ ต้องไปล้างตัวเดี๋ยวไม่สบาย
ดีขึ้น